สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆ FC เบิร์ดสุขุทุกคนนะจ้าเด้อ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวลาวคนไกลถิ่นนะจ้า มื้อนี้สาวลาวก็อยู่ที่พระธาตุโพนเนาะพี่น้องเนาะ พระธาตุนี่ก็เป็นพระธาตุเก่าแก่เนาะพี่น้อง พระธาตุนี่ก็เพิ่นก็จะตั้งอยู่ที่ประเทศลาวเด้อพี่น้องเด้อ สปป.ลาว ใครเคยมาบ่จ้า นี่จ้าพี่น้อง เป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ และก็เก่าแก่ ชาวบ้านเพิ่นก็จะมาขอพรเนาะพี่น้อง อันนี้คือดอกไม้เนาะที่เพิ่นมาไหว้ มาขอพร อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆ เนาะพี่น้อง รอบวัด จ้าพี่น้อง อันนี้ก็เครื่องไหว้เนาะ ชาวบ้านเพิ่นก็จะมาไหว้หลายเนาะพี่น้อง เป็นพระธาตุเก่าแก่เนาะพี่น้อง จักปีเด้อ สาวลาวกะบ่ฮู้คือกันเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศในวัดเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็จะทำพิธีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีบักพร้าวนำ บรรยากาศรอบๆ วัดเด้อจ้า โอ้ พี่น้อง กองใหญ่ คือใหญ่คักใหญ่แน่แท้พี่น้อง โอ้ นี่จ้ะ มีเสียงเซียมซีนำเนาะ โอ้ มีปล่อยปลานำเด้อจ้าพี่น้อง นี่ มีปลาให้ปล่อยนำเนาะ ในวัดเพิ่นก็จะมีสาเนาะพี่น้อง สาเลี้ยงปลา ให้คนมาให้อาหารปลาเนาะ เพิ่นก็จะมีปลานำ โอ้ บรรยากาศรอบๆ เย็นพี่น้อง เย็นสบาย โอ้ มีสระน้ำแบบกว้างเนาะพี่น้อง ก็จะเฮ็ดแบบน้ำพุแบบนี้เลย อากาศเย็นๆ พี่น้อง อากาศเย็นมาก เย็นสบาย อ๋อ กองพี่น้อง มุมนี้เพิ่นก็จะสร้างศาลาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นบรรยากาศเนาะ หม่องจอดรถเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวลาวก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่บรรยากาศรอบๆ เฮือนเด้อพี่น้อง อันนี้เฮือนหลังนี้เป็นเฮือนเก่าสาวลาวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเฮือนแม่ล่ะพี่น้อง เฮือนพ่อเฮือนแม่ แต่เดี๋ยวนี้บ่มีไผอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ก็ปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะ <coughs> สาวลาวก็ได้เฮ็ดบ้านหลังนี้แล้วเนาะพี่น้อง แห้งแล้งเนาะพี่น้อง ยามนี้แห้งแล้งจ้า บรรยากาศ คลิปนี้ก็ <coughs> ขอจบเพียงส่ำนี้แล้วจ้าเด้อ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวลาวคนไกลถิ่นแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า